สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมาอ่อมไก่บ้าน ใส่พวงไข่อ่อนสู่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า ปะไปเบิ่งกันจ้า มะเขือหั่นแช่น้ำเกลือค่ะ เอาทุกอย่างไปผัดให้เข้ากัน พอผัดเครื่องอ่อมให้หอม บัดทีนี้เราก็เอาไก่มาลงเลยจ้า เอามาคั่วให้มันหอม ให้มันสุกเด้อพี่น้อง พอไก่สุกจักหน่อยก็เอาพวงไข่อ่อนลงไปจ้า แล้วก็เอาตับลงไปเลยเนาะจ้า ให้เพิ่นได้สุกพร้อมกัน ทุกอย่างสุกแล้วก็เริ่มเอาบักเขือที่แช่น้ำเกลือมาใส่เลยจ้า ถิ่มไว้ประมาณ 5 นาที แล้วเราก็มาใส่บักพริกเด้อจ้า บักพริกต่างๆ ที่เราเตรียมไว้นั่นล่ะจ้า ใส่บักพริกไปจัก 3-4 นาที แล้วเราก็มาใส่ผักชีลาว แล้วก็หอมสดเลยจ้า แล้วก็คนให้มันเข้ากันเด้อ แล้วก็ถิ่มไว้จัก 2 นาทีจ้า ปิดฝาหม้อโลด ปิดเตาแก๊สเลยเด้อจ้า สุกแล้ว ก็สิได้เวลาไปกินแล้วเด้อพี่น้อง ปะ เราไปกินกันบัดทีนี้ โอ้ย ตาแซ่บคัก